ทะเลเงียบสงบเลย ไม่มีลม ไม่มีคลื่น หงส์ตัวใหญ่มาก บ๊ายบาย แล้วก็เดินมาถึงฝูงหงส์กันอีกแล้ว แม่จ๋ามาเจอฝูงหงส์กลุ่มนี้อีกแล้ว เดินมาเจอฝูงหงส์กลุ่มนี้อีกแล้วนะ วันนี้หงส์อาบแดดนะ วันนี้บรรยากาศดี วันนี้ทะเลบรรยากาศเงียบสงบนะคะ ไม่ค่อยมีลมนะ ลมไม่แรง วันนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคลื่นนะทุกคน หงส์เยอะมากนะคะจุดนี้ ว่ายน้ำอยู่ก็หลายตัวนะ หงส์ ตรงนู้นเป็นกลุ่มเลย ทะเลเงียบสงบ วันนี้ไม่มีลม นี่หงส์ เดี๋ยวไปดูหงส์ใกล้ๆกัน ตัวใหญ่ใหญ่เนาะ ฮัลโหล อันนี้ he stop for I'm take picture <laughs> เหมือนหยุดให้เราถ่ายรูปเลยอะ หงส์ตัวใหญ่มาก บ๊ายบาย ทะเลเงียบสงบเลย ไม่มีลม ไม่มีคลื่น เจอนายแบบอีกแล้ว